เกือบหน้าชนกันเลยนะ
แล้วมันลงมาทำไมลงมาเพื่อ
อืม
เปิดตู้ให้หนูไง
ซด นะ
แค่หนูลงวาง
ชน แทนที่มาจะเอาข้างนอก
อืม
เกลื่อนไปหมดของอะไรบ้าง
เออจริงๆเลย
ผมเช็คข่าวหมดแล้วในซอยผมปลอด
ไม่มีไม่ใช่
ทำอย่างนั้นนะกิ้งเขาโล่แล้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับผมว่าน่าจะแคมป์คนงาน ประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะพี่
นะ
เดี๋ยว นั่งเขี่ยทีแรกน่าจะเป็นพวกสะเดาะกุญแจด้วย
มันตอบแล้ว
แต่ ทีแรกว่าจะให้ลูกผู้ใหญ่ตัวเป้งข้างใน สามได้อยู่ เพราะในซอยเคหะไม่มีของหาย
กล้วยมั่มเหรอ
พี่ตัวยังบอกเลย
มีรอยมือนะ
ผม บ้านผมไม่เคยล็อก มันกว่าจะมาถึงจุดนี้มัน ตัดสืบมาท่วมท้น
รอยนิ้วมือ
แผ่นนี้เห็นชัด
ผ่านไหมนะ
อะ
ใบนั้นน่ะผ่านไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เลยวงมาให้ด้วย
ไม่นั่นเลยนะ
แต่มีมียายทุมมารู้แต่ยายทุมไม่นี่
เออ ไปกิน
แต่น้าน่ะรู้เลย ถามว่าคนรู้ไหมเออเมื่อคืนพี่ยังมองอยู่
อันอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ที่แซะน้ำแข็ง
ที่แท้น้ำแข็งตามตู้เย็นนะครับ
อ๋อ
เมื่อคืนเนี่ยพี่ยังนั่ง
ของเราเอง
อ๋อเขาเขายังไงอ่ะคนร้ายเขามาหยิบมาครับ
อยู่นะยังอยู่
เนี่ยมันอยู่มันอยู่
มันวางอยู่งั้นน่ะ
ในเนี้ย
อ๋อ
ซ่อนอยู่นี่
อืม
ไม่ซ่อนแล้วเมื่อคืนพี่ยังนั่งมองเห็นอยู่เลยเออพี่พี่
นะ
อ๋อ
มองอยู่
คนร้ายเขามางัดอะไรครับเนี่ย เขามางัดเลย
เอามางั้นเอาไหมเก๊ะตัวนี้ครับ
อ๋อมางัดเก๊ะนี่ครับ
เนี่ยครับ
อ๋อ อืมเราล็อกกุญแจเอาไว้เหรอ
ล็อกไว้ครับ
อ๋อ ครับสวัสดีครับเอ่อทราบข่าวว่ามีคนร้ายได้มา งัดงัดงัดเอาสินค้าอ่ารู้ได้ไงว่ามีคนร้ายเข้ามาครับ
ก็ตื่นลงมาตีห้าครึ่ง
ครับ
ตื่นลงมาก็มาเจอเก๊ะไว้เนี้ยมันเปิดแล้ว
ครับ
ก็อ้าวสงสัยดูว่าเอ๊ะทำไมมันเปิดได้ไงก็เลยเข้าไปดูในกล้องวงจรปิด
ครับ ครับ
ก็เลยเจอภาพคนร้าย
ภาพคนร้าย
ครับ
ลักษณะของคนร้ายเข้ามาด้านไหนยังไงครับ
เอ่อด้านข้างข้างบ้าน
อ๋อข้างบ้าน
ข้างบ้านจะเป็น เอ่อ
อืม
มันจะมีถังน้ำอยู่มันขึ้นมาจากถังน้ำ
ครับ
แล้วปีนแล้วก็งัดบ้านเข้ามา
อ๋อเข้ามาทั้งหลังหลังหลังบ้าน
ฮะ ครับ
ครับแล้วยังไงต่อครับ
มันก็มามันก็เข้ามา งัด แสดงว่ามันเหมือนจะรู้หรือมันมี
อื
มันเคยเข้ามาซื้อของในร้าน
ม ครับ
มันถึงรู้ว่าตรงเนี้ยคือเก๊ะตัง
พอดูในกล้องวงจรปิดแล้วก็พอจำได้ไหมครับว่าลักษณะรูปรูปพรรณสันฐานแล้ว
ไม่
หน้าตาเป็นยังไงครับ
มันไม่เคยเจอเลยคนเนี้ย
อืม
มันอาจจะเป็นคน คนจากที่อื่นมาหรือเปล่า
ครับ
ครับ
อืมก่อนหน้านี้มีใครมาด้อมๆมองๆแถวหน้าร้าน ไหมครับ
โอ้โหคนมันเยอะ มันไม่ค่อยได้สังเกต
อืม อืม
ฮะ
พอได้ดูกล้องวงจรปิดแล้วเอ่อจำได้ไหมครับรูปประพันธ์ลักษณะของคนร้ายมีมีอะไรที่สามารถที่จะ อ่าบ่งชี้ได้ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครับ
เออมีรอยสักที่แขน
อ๋อ
สัก
ด้านซ้ายซ้ายหรือขวาครับ
ด้านเอ่อด้านซ้าย
ด้านซ้ายนะครับ
ด้านซ้ายเนี่ย
อืม
สักทั้งแขนเลยด้านขวาไม่ได้สัก แล้วก็ตามขาขาด้านซ้าย
อืม อ๋อมีรอยสักด้วย
มีรอยสัก ครับ
ครับอืม
น่าจะเป็นน่าจะสักเต็มตัวด้วยนะ
ครับอืม
ครับ
คนร้ายที่มาเอาแล้วนะได้เอาทรัพย์สินอะไรไปมั่งครับ
ถ้ามีเงินในเก๊ะเพื่อไว้ทอนตอนเช้า
ครับ
สองพันกว่าบาท
ครับ
แล้วก็ บุหรี่ เจ็ดเอ่อเก้าคัตตัน
อืม ครับ
แล้วก็บัตรเติมเงินอีกสองพันกว่าบาท
อืม ครับ
ฮะ
อ๋อ
แม่
ที่ร้านนี้เปิดที่บ้านนี้เปิดเป็นร้านอะไรครับ
เอ่อร้านขายของทั่วไปครับของชำ ฮะ
อืมครับ
มันก็มีลูกลูกค้ามันก็มาเยอะนะ
ครับ
เราก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ครับอืม
ฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุอย่างนี้แล้วเราได้ไปแจ้งความบันทึกประจำวันอะไรไหมครับ
เออไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.คลองหลวง
ของหลวง
เมื่อประมาณสิบเอ็ดโมง ครับ
อืมของวันนี้ใช่ไหม
ของวันนี้ครับ
เหตุเกิดเมื่อคืนนี่เหรอครับ
ครับเมื่อคืนตีหนึ่งสิบ สิบเจ็ดนาที
อืม
ที่ดูในตามกล้องวงจรปิดนะนะ
ครับอืมพอเช้ามานี่เจอเจอ
ครับ
เจอโดนค้นอะไรอย่างในเกะครับ
อ่ะฮะเก๊ะเปิดมาทุกทีจะต้องมี
อืม
ตังกล่องตังอยู่
อ๋อแต่
แต่มาเปิดแล้วมาดูแล้วไม่มีเลยเพราะเพราะว่าลิ้นชักมันเปิดแล้ว
อ๋อ ครับอืม
ฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราหากคนร้ายได้ดูแล้วเราเราอยากจะ บอกอะไรกับคนร้ายไหมครับ
ไม่น่าหากินอย่างนี้เลย
ครับอืม
ถ้าลงมาเจอก็ คุณมีสิทธิ์เจ็บตัวได้เหมือนกัน
ครับอ๋ออยากจะฝากถึงอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมครับ
เอ่อ ขอให้จับให้ได้อะ
ครับอืม
ก็คือ จะได้ไม่ไปก่อเหตุที่อื่นต่อไปไง
อืม
ครับ
เราเราเดือดร้อนอะไรไหมครับเอ่อทรัพย์สินที่หายไปครับ
อืมก็เป็นเงินทุนของของแม่บ้านเขาอะนะ
ครับ
ครับ
อืมขอให้จับคนร้ายได้ไวๆนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับ อืมไปแล้ว
อืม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 
อืมไปแล้วมุดที่เก่า
ฮะออกข้างเก่า
ไปรูเก่าอ๋ออีก
นั่นแหละแบงค์ขาดแบงค์ขาดข้างในมีแบงค์อยู่
แบงค์ขาด
อ๋อ อืม
ไม่ใช่แบงค์ขาดเอาไปเลยแบงค์ขาดแบงค์ใส่ข้างใน
อืม
อืมค่อยๆค่อยๆ แล้วยกอะไรล่ะยกเหรียญ
เหรียญเหรียญเหรียญ
อ๋อเหรียญ
แต่ข้างในมีแบงค์ขาดยังเอาอย่างนั้นอ่ะแบงค์ขาดที่ถูกๆแล้วอ่ะเออนั่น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 
โอ้ค่อยๆยกอืม
นั่นไงนั่นไง
หยิบเอาละ
รับรอง รับรองร้อย
ใจเย็นมากเลย
เดี๋ยว
อืม
โอเคไม่เป็นไร
ใจเย็นมากเลยเนี่ย
อือฮึ
จะเลือกเอาอะไรดีมั้ง
ไฟดวงนี้เปิดด้วยนะ
ไฟไฟก็เปิดด้วยเออ
ฮะ
กล้ามากเลยเนาะเออหยิบตังค์แล้ว เออหยิบตังค์แล้ว อืม
แม่ได้ยิน
อ๋อ
แต่ คนที่นอนด้วยไม่ได้ยิน
เหรอเออ
ฮะ
อืม อืม ใจเย็นมากเลย
อืมนั่นแหละ
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีเลย
ครึ่งชั่วโมง
ชุ อืมครึ่งชั่วโมงนะ อืมเดินเข้ามาแล้ว อืม